โอ้ย เย็นเย็น อันนี้คือผักขะแยงใช่ไหม <laughs> โอ้ย จักสิเอิ้นอิหยังมัน ซากผักขะแยง แม่นน้ำโบกปะแล้วบ่ผู้เจ้ามาตั้งแต่ ว้า ต้มปลาที่ลูกชายไปหามาเวียนเมื่อวานนี่ เอามาเมี้ยนให้แม่แล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย ใจหายอยู่เด้พี่น้อง คิดฮอดอยู่เด้ ถึงบ่ได้ไปไกลก็คนบ่เคยออกจากบ้านเนาะ สบายดีเด้อทุกคน หนาวพี่น้อง หนาวเบิดมื้อมื้อนี้นะ ลม ทั้งลมทั้งฝนเนาะ หว่างสวยนี่ผัดฝน สบายดีสู่ผู้สู่คน
เอาไปไว้ล่าง
ผักหยัง ในสาย สวัสดียามแลงๆ ตะวันกำลังจะตกดิน โทรมจังเลย คนดินทุกเช้าทุกแลง <laughs> อยู่ไปอยู่มาอยู่หั่นแหละ ต้มปลาป่นพี่น้อง ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาเข็งสามตัว โอ้ย กล้องมัว ฝึกผักกะแยงลง จริง ใส่หอมป้อเด้สะเฮ้ย ฮะ หอมป้อเด้ ฮะ ขอว่าเฮิงบ่ได้ ผักจากสวนสดๆ วันนี้จะกินข้าวแลงป่นปลาพี่น้องจ๋า ป่นปลาดุก บ่ ในกระโตมันแหละ ป่นปลาดุกกับปลาเข็งสามโตพี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ อาหารแลง อาหารแลงวันนี้ ลูกชายเลิกงานแล้วบ่ จักใส่ซิมไทยแล้วหรือยัง คันยังบ่ทันใส่ซิมแม่นติดต่อกันบ่ได้เด้อพี่น้อง ถอดซิมลาวไว้ แล้วก็ใส่ซิมไทยเนาะพี่น้อง ในถุงใหญ่ๆ หั้นเด้ ถุงใหญ่ๆ ลมแฮงพี่น้อง เบิ่งใบตองกล้วย ลมเบิดมื้อมื้อนี้นะ อันนี้ก็เฮ็ดแต่เว็น เอาแล้ว เอาแล้ว ค่ำแล้วก็อย่า เตรียมมาหากินข้าวกินน้ำ ไฟก็ดับเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง เด็กน้อยแล่นว่าว เด็กน้อยแล่นว่าวแล้วว่าวไปของสายไฟแล้วก็ช็อต หาก็มาหว่างตะกี้นี่ ครั้งแรกสิบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพู้นแหละ แบตเบิด หาก็ไปเสียบท่านผู้ชมเอ้ย ป่นปลา ป่นปลายามแลง โอ้ จะไปคั่วเอาพริกกับข้าวคั่วอีกเด้นี่เนาะ พริกกะขั่วเบิด เผื่อขั่วแล้วนะจะสิตาย พี่น้อง หายใจบ่ติด แพ้ขนาด แพ้บักพริกกับข้าวขั่ว ส้มโพดบ่ อย่า โอ้ย อย่า ปลาเข็งสามตัว ว้าว แจ้งจั่งซั่นล่ะ คือสิบี้ปลาเข็งแล้ว มีแต่ก้างปลาเข็งก็ได้
ฮะ ปลาเข็งนะ
ปลาเข็งสามตัว ตำอยู่บ่แจ่ว
บ่
หึ
บ่
ตำใส่มะกอกได้บ่ ตำบ่ สิตำป่นแล้วติ
ตัวย่างอยู่เด้อแจ่ว
ย่างในใส่ล้างถิ่มนะ
บ่ตำก็ได้
ใส่เบิ่งค่ะ เด็กล้างถิ่มเลย
ค่ำมืดปืดตาอีกแล้วพี่น้อง สบายดีหลังไมค์ ลูกชายบ่ทันได้โทรหาซ้ำ
อยากซื้อซิมใส่แล้วหรือบ่
สู้งานไหวอยู่บ่ หรือบ่ไหว
เธอเว้า เธอว่าหยังก็ อดเอาเด้อแม่ว่ะ อยากได้เงินเขากะอดเอา ก็สิลงแต่เช้าก็สิขึ้นก็บ่ค่ำว่ะ เอ๊ะ ก็ลงส่ำดำนาแหละเพิ่นว่า ลูกส่ำดำนาแหละเพิ่นว่า เอ๊ะ ลูกส่ำดำนาจ้ะ เดิกเติบอยู่ดอกพี่น้อง
วัยรุ่นบ่เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่อยากให้เข้า
เด้
ให้จบ ม.7 อยากให้เข้าหั้นแหละ หากเขาลูกบ่เข้าสิได้เนาะ บังคับก็
เลี้ยงได้แต่โตได้พี่น้อง เลี้ยงลูกก็ได้
เฮาอยากให้เรียนจบ มีความรู้
ใส่น้ำหลายๆ สะเอาเนาะ
เรียนจบเฮาไปทำงาน เฮาก็มีความรู้ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง
เป็นหนังสือ เขียนตัวไทย อ่านตัวไทยออก อันนั้นยันอ่านบ่ออก เพราะว่าได้อ่านออกอยู่ดอก เขียนก็เป็น พอแบบว่าเป็นก็บ่ถืกสระ
ยังไคกว่าพ่ออยู่ดอก พ่อน่ะจบ ป.4 ป.3 ป.4
ลูกชายจบ ใส่แล้วนะยังจางอยู่นะอย่านะมึง
อยากให้เข้าโรงเรียน
อย่านะ
อย่าเพิ่นอยากไป แต่รู้จัก บ่ออกจากบ้านบ่เห็นแผ่นดินไกลบ่
มันบ่ไปทำหยัง
บ่ไปร่ำเรียนก็บ่มีความรู้
บ่ไปโรงเรียนก็บ่มีความรู้
อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในเรือนก็เป็นคนบ่ฉลาดเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ไว้ให้แมวนี่ ย้ำให้มันโลด
จักเพิ่นไปซะ
มาจี้เข้ามาเร็ว จี้เข้ามาจี้เข้ามา เห็นเปล่า เห็นอยู่ นี่เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆน่ากินบ่คะท่านผู้ชมน่ากินอยู่บ่
รอชมตอนกินพี่น้อง
ผักก็เป็นสามท่านผู้ชม
อ๋อเขาเก็บมาเดียวนี่นะ
ผักสดๆจากสวนอันนี้ผักสลัด แม่เสี่ยวเก็บให้แต่มื้อพู้ผักชีก็เป็นโจมเก็บมาหลายแท้เฮ้ย
เอาขอก็เอามาเดียวนี่
โทรหาไอ้แคทนะลูก
เอาละ
อ้ายบ่ทันใช้ซิมค่ะคันใช้มันติดล่ะ โทรหาไอ้แคทนะ
ไปปลาลุงละ
โทรโลด
สบายดีป่าลุง
มาพี่น้อง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
เอามาเพิ่น
โทรหาเอื้อยโลด
ป่นพี่น้อง
เฮือนน่ะได้ยินแม่นแม่น้องกันกวีแม่กระเทยน้อยนมโตเว้าน่ะว่าเฮือนน่ะอยู่ใกล้กับ เฮือนเจ้านายน้องแคทเฮือนอันนั้น เฮือนที่ดีแท็กไปนะแต่ว่าสวนน่ะไกลกัน เห็นอ้ายอยู่บ่เห็นบักแท็กอยู่บ่
ฮัลโหล
ฮัลโหล เห็นบักแท็กอยู่บ่ เห็นบักแท็กอยู่บ่
ไม่บ่ทันได้มาฮอดเฮือนกำลังเข้ามา
อืม
ทันได้ฮอดเฮือน
สู่งานไว้อยู่บ่
หาป้าหากะเลิกงานมื้อพี่น้อง
เราก็เลิกงาน
เลิกแต่เฮิงแล้วเพื่อเขามา
แม่นเขาเข้ามาแล้วบ่จักแล้ว
มันบ่ทันใส่ซิมเราโทรหามันบ่ติดว่านี่
เฮือนหลัง
มันบ่ทันได้ซิมเราโทรหามันบ่ติด
เว้าใกล้ๆนี่ติ
ต้องใช้ซิมไทยบ่ถามเขาจัง
อ้าว
ก็ต้องใส่แหล้ววะไปไทย
บ่ใส่ซิมไทยจะสิไปเฮ็ดแนวใดสร้างเว้าพ่อมึง
มาแล้วนะ
สิย่างไปหามันดอก
เออเท่านี้ก่อน
เออ ส่ำนี้ก่อนผัดไปฮอดมันจั่งโทรมาหาใหม่
อย่าไป
แบตใกล้จะหมดแล้ว เหลือแค่27%เอง
สบายดีเด้อพี่น้อง
จอนกันเสือก่อน
กินข้าวแลงแกงฮ้อนนำกันพี่น้องป่นฮ้อน
คนแนมหาตรงนี้
แกงในใส บ่ได้มีแกงนะ มากินป่นนำกันเด้อ
แนมหาหยัง
เล่นหมดพริกดิบเลย
บ่มีบ่มีเขาถามว่าตำบ่บ่เขาว่า เอาเถอะเอาต้มก่อน ตำก่อนว่า นะไผ่บักไผ่ก็ยังไปเผาจะไผ่
ฟังเสียง
เขาหากับเขาจะชวนพี่น้องเอ้ยแต่สิเลิกตะเว้นกว่านี้ดอกเพื่อย่างเขาเนาะ
ฟังเสียงง่วนเลยเด้อมื้อนี้ แต่ตื่นมาค่อยแปลกบ่หมาบ่เห่างัว
ปกติมาสิเห่างัวมาแล้วเป็นคนเผาให้เนาะแม่
ได้ยินมันเห่าเช้านี้ บักการเห่านะ เจ้าได้ยินติเฮ้ย
ถ้ามันไปหวังเจ้าอยู่ยังวะ
งงงง บ่เฮาบ่ทันได้ลุกแต่นอน
เอามาไก่ๆดังฮะแม่
จวดเหรอ <coughs> แล้วมื้ออื่นสิกูเอาพริกกับขัวไว้
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ย ป่นปลาดุกตัวหนึ่งปลาเค็งสามตัวถึงถ้วยทั้งผักน้ำ ผักที่กะกำลังอ่อนพี่น้องเอ้ยกินแซ่บแซ่บ เฮ้ยกินกับข้าวปุ้นแซ่บได้ทุกที
ผักขี้ไก่
ใครกับขี้หมูนะ มันคนเขาจะขี้หมู
ขี้ไก่กับขี้ไก่ก็หลังแล้วแหละ บ่สนวิตามินทั้งนั้น
เด่นเขาอย่างเนาะ
เขาอ่านอยากเข้าเนาะ
เปิดห้องอยู่
โอ้ฮอดแล้วบ่
เอา เป็นทีนี่ ก็โทรมาหา กูอยากว่าเอา แบตกูก็สิเบิดแล้วว่าไว้
บ่ได้ว่า
นะ
เป็นได้หามเฮ็ดงานนะ
เปิดมันแชทได้อยู่ อันนี้
เป็นได้เฮ็ดงานนะ
เป็นอยู่บ่
จะเป็นอะไร
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็น
เออ
ว่าเป็นหยัง
ผสมบ่บ่ได้เฮ็ดดอกของเขาเจ้าฮักบ่ลูก
ลั่น
ไม่ใช่โทรศัพท์เรามาใส่
น่ะนี่มันฮอดแล้วนี่มาเว้านำมันน่ะแม่
นายหนาว่าแนวใดนายหนาสอนงานดีบ่
มา สิไปบ่ สิไปอยู่วันพุธน่ะ
เอาไปให้เจ้าเท่า
ก็ไปใกล้เขาบ่แท็กเนาะ
โทรหาบักมอดวันพุธลุงบักมอดสิลงไปเฮ็ดนำบักมอด มื้อนี้นะบักมอดลงแล้ว แล้ววันพุธนะลุงมันสิลง
สิไปบ่
ลุงบักมอด
บ่ต้อง
อ้ายเมียมัน ไปบ่ ไปโทรหาบักมอด
เขาไปก่อนเขาไปทามื้อนี้นะ
เอาบักมอดน่ะไปก่อนมื้อนี้
วันพุธ
เออ โทรหามาเด้อมีเพจมันบอกมอดน่ะ เออมีก็ติดต่อหากันเด้อ
โอ้ยจะเป็นที่ใหญ่
เออ
ตะกี้ว่าบักแท็กสิลงมื้อนี้มื้อนั้น
บ่ฮาม
ฮะ
ฮักก็เลิกซะบ่
เออ
เป็นได้พอเฮ็ดได้บ่
ได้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 
เออได้ก็อดเอาลูกเอ้ย
นั่นลั่นก็มานี่
โอ้ อยู่ให้มันได้เงินหลายๆโลดทิศสองทิศสามทิศก็อยู่โลด
อ้าวเขาปิดเหรอ
โอ้ยเอาอยู่เมื่อยามแล้วเมื่อไร
บ้า
เขาปิดเหรอ
ว่า
พอสิเมื่อนั้นได้เมื่อวันลูกฮักก็ไปมือเดียวพอสิเมื่อนั้นได้ก็เมื่อจ้ะ
หน่อยเมื่อยามใดก็เมื่อมื้ออื่นมาซะ
พอสิมาหยังพักอยู่เฮ็ดเอาเพราะอย่างเงินมาแม่ก็บ่มีเงินให้
จะเบิ่งมาเขาหน่อยไหมโตห้าวยัง
อืม ร้อย มา บ่ทันกินข้าวแลงบ่
เอ๊ะ ตื่นอะไรวะ
บ่ฮัม
บ่มักใหญ่
บ่ทันกินข้าวแลงบ่
ๆ กำลังเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกิน
อืม
ซอยเขาเจ้า
พอเฮ็ดก็ซอยเขาเจ้าดูลูกเด้อ
เออ
ไปซอยกันได้ลูกอย่าไปนั่งถากินได้ซอยกัน
เออ
อืมไปโกรธเพื่อนซ่านเมียนพระโตพระตาซอยเขาเจ้าดูลูกเด้อ เออซำมาละอย่านอนเด็กเด้อ
เขาอ้างอิงเขาเนาะ
เออบ่ได้ดอก
เขาเจ้าพาลูก
เดี๋ยวกินข้าว
แต่เช้าได้ ซื้อแล้วบ่ซิมนะ
บ่มีบ่อนไปซื้อ
อ้าวให้เขาเจ้าน่ะซื้อมาให้
มันก็ลูกค้า
เออเออเออ
ก็จื้อ
อยู่ไปเชียงเฮิงก่อนจังเล่นโทรศัพท์ก็ได้ ถามอีแคทฐานะมันก็ยังใส่ ซ้ำนี่แล้วไปหา อาบน้ำพู
เออ
อืม
ลูกกินเขา
โอ้ยมันสิหอกมันเหียงเนาะ มันก็บ่เคยกินแต่เว้นปานใดดอก อาหารก็เฮ็ดกินว่าซั่น เฮ็ดได้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยถามข่าวถามข่าว เพราะว่าไปมื้อนี้น่ะเข้างานเลยพี่น้องเขาก็ไหลเต็มวันเลยมื้อนี้น่ะสิข่าวสวยข่าวเช้าเขาไหลเต็มวันอีกใครบ่ไปมื้อนี้น่ะ ไปแล้วก็เข้างานเลย คิดทำไมละ
เดี๋ยว เสียไพ่กัน
เอากระบะพี่รัน ฉันจะเอา
บอกว่าปิดแล้ว
พอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ทำที่ส้มเด้อ หนาวพี่น้องเอ้ย
มาดี
หนาวไปตาอยากสากแหงแท้บัดนี้ ลูกก็หัวลำหล่อลำหล่ออยู่ เฮ็ดได้อยู่ว่าซั่นเฮ็ดเป็นอยู่ ก็ดีแหละพี่น้องโทรไปถามข่าวถามข่าวซุเพิ่นก็ เลิกแต่ก็สิเว้นกว่านี้ดอกอัตเว้นหากระแดงให้บ่พี่น้อง เพื่อเขาเจ้าย่างเข้าบ้าน ลงก็ลงแต่เช้าแน่
เที่ยวไทยบ่
ธรรมดาแหล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานสิสบายมันก็บ่ได้แล้ว กิโอ้ย ลาแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้ะสบายดี